ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ โดยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากที่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ให้ทุกๆคนฟังนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะคะ นี่เป็น general reading เท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแล้วก็ถ้าตรงก็อาจจะสลับกันได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้ใน episode นี้นะคะไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรนะคะ ให้เราฟังนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ Four of Swords นะคะสี่ดาบ มาดูบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็จะได้เช็คด้วยนะว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่ความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว แล้วก็มันเป็นการจบแบบกระทันหันนะมันไม่มีใครพูดอะไรเลยนะ ตอนจบ คืออยู่ดีๆก็นิ่งเงียบแยกย้ายกันไปเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบอยู่ดีๆก็หยุดในการที่จะติดต่อกันอะไรเงี้ย แต่การหยุดติดต่อกันเนี่ยเกิดจากการที่คิดแล้วก็ทบทวนและตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าแบบอาจจะไม่ work แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนหยุดคุยกันไป แต่มันก็มีบางอย่างที่ยังค้างคา เนื่องจากว่าตอนคุยกันตอนจบกันคือไม่ได้คุยกันไงว่าเราจะจบกันนะ เพราะว่าอันนั้น เพราะว่าอันนี้อะไรเงี้ย มันเหมือนแบบต่างคนต่างคิดอยู่ในมุมของตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้หรือเลือกที่จะแบบไม่คุยกันไปเลยอะไรเงี้ย หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือมีคนใดคนหนึ่งเงียบก่อนนะคะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือเขาเงียบไปก่อน คือเขาคิดแล้วแหละเขาตัดสินใจแล้วแหละ แล้วเขาเลือกที่จะเงียบไปก่อน อีกคนนึงก็เหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงอะก็เลยเลือกที่จะแบบเธอเงียบใช่ไหม ถ้างั้นเราก็เงียบตามนะคะ แต่ถามว่าความค้างคาเนี่ยมันอยู่ในใจไหมคำตอบก็คือมันยังอยู่นะคะ Main Energy นะคะ ออกมาตอกย้ำนะคะไพ่ Four of Swords นะคะสี่ดาบเงียบกริบนะคะ ความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ไม่ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะแล้วยังไงต่อนะคะ แต่มีคนที่ยังจบไม่ลงนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนจินมองว่าด้วยบรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นตัวที่เหมือนจะต้องบีบให้ใครบางคนคือทำตามอะเหมือนแบบว่าสมมติว่าเขาไม่คุยกับเรา สมมติว่าฝั่งตรงข้ามที่เราไปคุยเขาไม่คุยกับเรา เหมือนเราเองก็ต้องไม่คุยกับเขาเหมือนกัน เพราะคุยไปก็คุยไปคนเดียว คือมันก็ไม่มีอะไรเดินหน้าถูกไหม คือมันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเองก็ต้องหยุดเหมือนกันอะไรเงี้ย โดยที่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้เต็มใจที่จะหยุด แล้วก็ยังมีใครบางคนที่ยังมีเรื่องค้างคาในใจอยู่นะคะ แต่แบบถึงจะเงียบกันไปแล้วอะแต่เขาก็ไม่ได้ตัดใจนะ คนเนี้ย คือเขาเองก็ยังมีความคิดถึงอยู่ แล้วก็ยังมีความหวังว่าลึกๆอะยังอยากในการที่จะกลับมาทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ความจริงบางอย่างของตัวคุณและตัวเขานะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ค่ะ เช่น ความฝันนะคะ สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นของตัวเขาเอง หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ที่แบบ มันอาจจะไม่ได้สนับสนุนให้ตัวเขาเองมีความรัก หรือว่ามีความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะ มีคนหนึ่งคนในที่นี้ที่ยุ่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหมือนไม่พร้อมในการที่จะ ให้เวลาใครเลย นอกจากในเรื่องของงาน หรือว่านอกจากเรื่องของการโฟกัสของเรื่องของตัวเองอย่างเดียวนะคะ ดูความรู้สึก energy เขาดีกว่านะคะ ตอนนี้เขาคนเนี้ยนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขายังคงรักคุณอยู่เลยอะ แต่เขาต้องทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไร เขาไม่ได้คิดอะไรแล้ว เขาโอเค เขายอมรับได้กับการที่แบบมันจะจบลงแบบนี้ เขาทำเหมือนกับว่า โอเค เขา move on ได้ เขาไม่ได้มาคิดหรือว่ามาสนใจหรือว่ามาใส่ใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงคือเขาก็ส่องหรือว่าเขาก็ดูคุณอยู่ตลอด แต่เขาแค่ทำเหมือนกับว่าเขารับได้นะ ถ้ามันจะจบลง ลึกๆยังคงมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากยอมรับในสิ่งที่มันเกิด และปล่อยให้เรื่องนี้มัน เป็นไปตามแบบให้มันไหลไปเรื่อยๆ ก่อน คือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาควรจะทำยังไง นอกจากแบบปล่อยให้มันเป็นไปก่อน ตัวเขาเอง รู้สึกว่ายังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมือนเขาจะต้องมาแก้ไขอะไร ทำไมอะ เพราะว่าเขาเองอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะของการที่จะสามารถในการที่จะมีความรักได้ค่ะ คนคนนี้อาจจะกำลังโฟกัสอยู่แต่กับในเรื่องของตัวเองค่อนข้างมาก จนเขาไม่มีเวลาให้ เรื่องอื่นนะคะ อาจจะแบบพยายามในการก่อร่างสร้างตัวอยู่อะไรเงี้ย จนไม่ได้มีเวลาให้ใคร แล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีใจให้คุณ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสม ของการที่จะสร้างความรักหรือสร้างความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ตัวคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ ซึ่งมองว่าตัวคุณเองน่ะ เสียใจและทำใจได้แล้วนะ คือ เสียใจที่มันไปต่อไม่ได้ แต่ก็รับได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้คุณก็เหมือนจะแบบ move on แล้วอะ บางคนก็มีคนคุยใหม่ไปแล้ว หรือคบคนใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ กับคนคนนี้ แต่คุณกับเขาเหมือนก็จะยังมีการเห็นกันและกันอยู่ไกลๆนะ บางคนก็คือแบบยัง follow กันอยู่อะไรเงี้ย แต่แบบอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว ก็อาจจะเห็นกันแบบผ่านๆได้นะคะ แนวโน้มอนาคตอันใกล้นะคะ ตัวเขาเองมีเกณฑ์จะติดต่อคุณมาแบบกระทันหันนะคะ มาแบบมาพูดคุย เพราะเขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็อยากรู้ด้วยว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณโอเคดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้เลยอะ แล้วเขาจะ take action ยังไงคะ จบไปแล้วแต่ว่ายังตัดใจไม่ได้แล้วเขาจะ take action ยังไง คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ กระหายในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เขาดูคงจะโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของเขาต่อไป แล้วก็อาจจะมีการกลับมาพูดคุยบ้างในบางครั้ง เพราะอยากรู้ ว่าตัวคุณเองเป็นยังไง แต่ตัวเขาเองก็คงยังจะต้องแบบโฟกัสในเรื่องของเขาต่อไป เขาเสียใจนะคะที่ไม่สามารถในการที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้ หรือไม่สามารถที่จะมีคุณได้ในตอนนี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ มันอาจจะเป็นโชคชะตา ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้โชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอกัน แล้วโชคชะตาที่ทำให้เราแบบอาจจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้แล้ว เราจะต้องปล่อยมือกันไป เขารู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องปล่อยมือคุณ ในตอนนี้เพื่อที่ว่าให้เราทั้งคู่ได้ไปเติบโต นะคะ หรือว่าได้ไปดำเนินทางหรือทำในสิ่งที่ตัว เราทั้งคู่ต้องการอะไรเงี้ย อนาคตจะเป็นยังไงเขามองว่า ค่อยว่ากัน ถ้าถามว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ข้อความลึกๆในใจของเขา เขาอยากจะบอกว่าเขาอะ เป็นห่วงคุณนะคะ แล้วก็ เขายังอยากรับรู้เรื่องของคุณอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ขอโทษที่ไม่สามารถที่จะทำตามในแบบที่คุณต้องการได้ หรือไม่สามารถจะเป็นอย่างที่คุณหวังได้ ในกรณีที่คุณทั้งคู่เคยคุยกันมาอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวคุณเองต้องการอะไร เขารู้แหละนะคะ ว่าตัวเขาเองไม่สามารถที่จะให้ได้ แล้ว เขาไม่อยากที่จะเป็นคนขัดขวางความสุขของคุณ หรือขัดขวางความต้องการของคุณน่ะ ในเมื่อเขาให้ไม่ได้ เขาก็รู้สึกว่าเขาควรจะหลีกทางให้กับคนอื่นที่เขาสามารถให้คุณได้มากกว่า ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าดูแล้วเขาประเมินตัวเองก็คือ เขาดูจะไม่สามารถให้ในสิ่งนั้นได้จริงๆ สำหรับในส่วนของ outcome ตรงนี้นะคะคิดว่าเขาเสียใจ นะ เสียใจแล้วก็เสียดายที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แต่ในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าจากกันแบบนี้หรือจบกันแบบนี้อาจจะดีกว่าการที่เราทั้งคู่แบบ มีปัญหากันทะเลาะกันแล้วเกลียดกันไปเลยอะไรเงี้ย การจบแบบนี้น่าจะดีกว่าหรือการห่างแบบนี้น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นการ ในวันนี้ที่ตั้งแต่อ่านมาเนี่ยซิมีความรู้สึกว่ายังคงมีใครคนหนึ่งมองคุณอยู่ไกลๆนะคะ โดยที่ไม่พูดอะไร แล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอด แล้วก็พยายามในการที่จะทำเหมือนกับว่าตัวเอง move on ไปแล้ว ทั้งๆที่ในความเป็นจริงก็คือไม่ move on แต่เขาจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น เพราะเขาเองก็ไม่อยากที่จะดึงรั้งคุณเอาไว้เหมือนกัน เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะให้สิ่งที่คุณต้องการได้ในตอนนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ